การครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ที่มีความสงบสุขอาศัยอยู่กระต่ายน้อยชื่อว่า น้องบัตเตอร์ น้องบัตเตอร์เป็นกระต่ายที่มีขนสีขาวนุ่มนิ่มและหูยาวที่ยาวกว่ากระต่ายทั่วไปน้องบัตเตอร์ชอบที่จะออกไปสำรวจป่าที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีและต้นไม้สูงใหญ่ ทุกเช้าน้องบัตเตอร์จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆที่ส่องลงมาจากฟ้าและเสียงนกร้องเพลงที่หวานหูน้องบัตเตอร์จะกระโดดออกจากบ้านเล็กๆที่ทำจากใบไม้และกิ่งไม้แล้วเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการวิ่งเล่นในทุ่งหญ้า วันหนึ่งขณะที่น้องบัตเตอร์กำลังสนุกสนานอยู่ในทุ่งหญ้าน้องพบกับเพื่อนๆใหม่ๆได้แก่เจ้ากบตัวเขียวที่ชื่อว่าน้องกรีนและน้องเต่าชื่อน้องเทอรี่พวกเขาตัดสินใจที่จะไปผจญภัยร่วมกันในป่าลึกที่มีเรื่องราวและความมหัศจรรย์รอให้ค้นพบ เมื่อถึงป่าลึกพวกเขาได้เจอกับลำธารใสที่ไหลเย็นชื่นใจและได้เห็นปลาเล็กๆว่ายน้ำอย่างสนุกสนานน้องบัตเตอร์และเพื่อนๆนั่งลงข้างลำธารเพื่อดูปลาเล่นน้ำและฟังเสียงน้ำไหลที่ทำให้พวกเขารู้สึกสงบ พวกเขายังได้ออกไปสำรวจต้นไม้ใหญ่ที่มีรังนกอยู่บนยอดสูงน้องบัตเตอร์แหงนหน้ามองนกที่บินไปบินมาอย่างมีความสุขและในขณะเดียวกันก็เห็นดอกไม้สวยๆที่บานอยู่รอบๆต้นไม้ราวกับว่าธรรมชาติได้จัดงานเลี้ยงให้พวกเขา หลังจากนั้นพวกเขาตัดสินใจที่จะพักผ่อนใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในขณะที่น้องบัตเตอร์เล่าเรื่องราวการผจญภัยที่ผ่านมาให้เพื่อนๆฟังน้องกรีนและน้องเทอรี่ต่างก็ฟังอย่างตั้งใจและหัวเราะไปด้วยกัน เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดินท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มและชมพูพวกเขารู้ว่าถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้วน้องบัตเตอร์จึงนำทางกลับไปยังทุ่งหญ้าโดยมีเสียงนกร้องเป็นเสียงเพลงกล่อมพวกเขาเดินกลับพร้อมกับความสุขในหัวใจและความทรงจำที่น่าประทับใจ เมื่อกลับถึงบ้านน้องบัตเตอร์ก็แยกกับเพื่อนๆและกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองน้องนอนลงบนเตียงนุ่มๆที่ทำจากใบไม้กลิ่นหอมของดอกไม้ที่สดชื่นทำให้เขารู้สึกสบายใจน้องบัตเตอร์มองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับและคิดถึงการผจญภัยในวันนั้น น้องบัตเตอร์รู้ว่าในวันพรุ่งนี้ยังมีการผจญภัยใหม่รออยู่และเขาก็หวังว่าจะได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายรอเขาอยู่ในป่า ก่อนที่จะหลับตาลงน้องบัตเตอร์ได้พึมพำกับตัวเองว่าฝันดีนะและในไม่ช้าเขาก็หลับไปอย่างสงบและความฝันที่งดงามก็เข้ามาเยือนเขาในคืนที่เงียบสงบ จากนั้นเป็นต้นมาน้องบัตเตอร์ก็มีการผจญภัยมากมายกับเพื่อนๆและทุกคืนเขาจะกลับมานอนที่บ้านพร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขและรอคอยวันใหม่ที่จะมาถึงเสมอ และนี่คือเรื่องราวของน้องบัตเตอร์กระต่ายน้อยที่แสนจะน่ารักที่มีการผจญภัยในป่าใหญ่และความสุขที่เกิดจากมิตรภาพและความรักในธรรมชาติ